ต้อลมนะครับถือว่าต้อลมเนี่ยเป็นสภาวะความปกติของตาที่เราเจอได้บ่อยนะครับ ในเขตพื้นที่ของเราเนื่องจากว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมีอากาศที่ค่อนข้างที่จะร้อนแล้วก็มี ยู วี ค่อนข้างที่จะสูงนะครับดูจากดูในภาพนะครับจะเห็นได้ว่าตรงบริเวณตาขาวนะครับจะมีเยื่อบุตาขาวมีการเสื่อมตัวเกิดขึ้นเป็นสีขาวก้อนๆหรือว่าสีเหลืองก้อนๆตรงนี้นะฮะซึ่งเกิดจากที่มีแสงนะครับ ยู วี นะครับลมมลภาวะต่างๆเนี่ยเดินทางเข้าสู่ตาแล้วก็ไปโดนที่เยื่อบุตาขาวนะครับทำให้ตรงบริเวณเยื่อบุตาขาวเนี่ยมีการเสื่อมตัวเกิดขึ้นกลายเป็นก้อนเหลืองๆก้อนขาวๆเลยนะครับซึ่งอาการของต้อลมจะมีตั้งแต่เรื่องของการระคายเคืองนะครับแพ้แสงนะครับสู้แสงไม่ได้นะครับน้ำตาไหลนะครับส่งผลให้เรื่องของการใช้คอนแทคเลนส์การใช้ชีวิตก็ลำบากมากขึ้นนะครับผมมีปัญหาก็เรียนเชิญได้นะครับที่ ดอกเตอร์ซุลการแว่นทุกสาขาครับ